ต้องไปทำ นึกออกไหม
ครับผม
แต่อันนี้มันสำเร็จไปแล้ว แล้วไปสั่งเหมือนแต่มันไม่มีโอกาสอธิบาย
มันเป็นการประเมิน
ข้อ3แนวนี้จากกค4ครับ แล้วตามแนวขวานี่คือจากกค5ครับ นับจากวันที่สุดปีงบประมาณ ข้อ3นะครับมีการจัดมีทำกฎเองเป็นแนวทางตรวจสอบภายในครับ และมีการตรวจสอบ ตามแผนการตรวจสอบนะครับ แล้วก็ข้อ7นะครับปฏิบัติตรวจสอบปฏิบัติงาน อันนี้ คำสั่งแต่งตั้งนะครับ
แต่งตั้ง
จะทำรายงานการติดตามความเสี่ยงนะครับแบบบส4ครับ อันนี้ก็